แล้วก็อันสุดท้ายก็เป็นเทวตาพีอันเนี้ย อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยสำคัญที่ต้องพูด หลักเทวตาพีเนี่ยคนพุทธเข้าใจผิดเยอะมากแล้วหนูเห็นพวกหมอดูชอบเอามาอ้างซึ่งหนูหนูว่าขี้เกียจอธิบายมากเพราะว่าหนูว่าอธิบายไปบ่อยเขาก็จะบอกว่าเวลานะพวกหมอดูเขาก็จะบอกว่าเขาจะอ้างว่าเนี่ยหลักพุทธมีนี่ไงเทวตาพีพระพุทธเจ้าสอนให้เราเนี่ยทำการ ทำพลีกรรมต่อเทวดามันอยู่ในหลักของการทำพลีกรรมทั้งห้าในใช่มันมีแต่มันไม่ใช่เป็นรูปแบบแบบที่คุณทำมันไม่ใช่เป็นการที่คุณไปตั้งโต๊ะบวงสรวงเอาหัวหมูหัวหมาอะไรไปไหว้มันไม่ถูกซึ่งหัวหมาอาจจะไม่มีหรอกหนูพูดเพิ่มไปงั้นแหละการที่คุณเอาหัวหมูหัวหมาอะไรไปไหว้กันมันไม่ใช่มันไม่ใช่เทวตาพีในแบบพุทธเทวตาพีในแบบพุทธมันหมายถึงการที่เราอุทิศ มันอย่างเดียวกันกับเรื่องของปุพพเปตพีก็คือการอุทิศความดีเช่นอ่าแม่กิ๊กสวดมนต์ทุกวัน
ค่ะ
ก่อนสวดมนต์แม่กิ๊กอาจจะชุมนุมเทวดา
ค่ะ
ปริตวานาเมตังสเมตาพระทันตาชุมนุมเทวดาเพื่ออะไรให้เทวดามีส่วนมาฟังธรรมเทวดาอาจจะเป็นเทวดาอารักขเทวดาอยู่บ้านแม่กิ๊กก็ได้ใช่ไหมแม่กิ๊กเป็นคนทำวัดสวดมนต์ทุกวันอาจจะมีเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิหรือแม้แต่เทวดาประจำตัวตามความเชื่อลุกขเทวดาข้างบ้านก็ได้อ่าท่านอยู่ใกล้ใช่ไหมครับท่านอยู่ใกล้ท่านเห็นเราทำวัดสวดมนต์ทุกวันแล้วเรารู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นกุศลนะแล้วเราไม่อยากให้กุศลเนี่ยมันเกิดแก่เราคนเดียวเราก็เลยทำเทวตาพีด้วยการอุทิศคุณงามความดีจากการที่เราสาธยายธรรมก็ดีเจริญสมาธิภาวนาก็ดีให้เทวดา
ค่ะ
ให้เทวดาที่อยู่รอบตัวเราทั้งหมดอันนี้เขาเรียกว่าเป็นเทวตาพีเป็นเรื่องของการอุทิศบุญไม่ใช่เป็นเรื่องที่ไปเอาไปตั้งโต๊ะบวงสรวงไปทำ อภิธีกันน่ะหนูว่าเศร้าใจมากเลยนะหนูไม่อยากแบบไม่อยากหนูเห็นล่าสุด จังหวัดหนูเนี่ยแหละ เปิดไปไหว้พระพุทธบาทกันอะไรกันหนูก็ไปนะหนูไปไหว้ทุกปีแต่ปีนี้เปิดหนูเห็นภาพที่คนเอามาลงใน ติ๊กต็อก โอ้โหหนูนึกว่าเป็นเป็นเป็นงานทรงเจ้าอ่ะ มีคนไปไปเต้นแรงเต้นกาไปเข้าทรงกันหน้ารอยพระบาทหนูรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นความคิดหนูคนเดียวนะคนอื่นจะยังไงหนูไม่รู้แต่ความรู้สึกหนูรู้สึกว่าไม่เหมาะไม่สมเพราะว่าเรื่องของการที่เราเปิดเขาพระบาทเพราะเราต้องการที่จะไปสักการะ
อืม
รอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้าใช่ไหมคะซึ่งเราถือว่าเป็นอุทิศเจดีย์ประเภทหนึ่งอย่างหนึ่งในทางความเชื่อพุทธศาสนาแต่หนูเห็นโอ้โหอัญเชิญมามีเจ้าแม่ลิ้มลิ้มกรเนี่ย มันไป เนี่ยคือคนพุทธเรามันเป็นแบบเนี้ยมันคือมันหาเส้นแบ่งของความเป็น เป็นหลักความเชื่อไม่ได้พอมันไม่มีเส้นแบ่งปุ๊บเราก็เลยไม่มีหลักยึดพอไม่มีหลักยึดปุ๊บเราก็เลยทำอะไรแบบมั่วไปหมด ซึ่งหนูรู้สึกว่ามัน
อืม
มันต้องแยกให้ชัดเชื่อมีมีหลักความเชื่อแล้วแยกให้ชัดเข้าใจให้ถูกต้องอย่างเรื่องเทวตาพีก็เหมือนกันเข้าใจให้ถูกต้องแล้วเราก็จะทำแบบเอ่อเราก็จะมูแบบไม่เสียของอ่ะ เทวดาเขาไม่ได้ต้องการของเส้นไหว้บวงสรวงนะคะ
อืม ค่ะ
เทวดาทำบุญให้ทานไปไปอยู่บน บนสวรรค์ชั้นต่างๆเนี่ยเขาเขา เขาสามารถบริโภคสิ่งอันเป็นทิพย์ด้วยด้วยผลบุญของเขาได้ คุณไม่ต้องไปเอาไปเอาหัวหมูเอาผลไม้เขาไม่ได้ไม่ได้อยากได้ของพวกนั้นเทวดาเขาอยากได้อะไรรู้ไหมคะแม้แต่พระอินทร์เนี่ย ขณะพระอินทร์มีบุญมากนะคะเป็นเจ้าของสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ย เวลาเวลาเวลาพระอินทร์ต้องการบุญเนี่ยเวลาพระอินทร์ต้องการบุญต้องการจะต่อบุญเสริมบุญคนเรียกคนเรียกแกว่าเป็นท้าวสักกะแก่แกไม่อยากเป็นท้าวสักกะแก่แกไม่อยากเป็นเทวดาแก่ที่จะหมดบุญแกก็เติมบุญด้วยแกบางทีแกก็ปลอมตัวลงมาใส่บาตรพระมหากัสสปะบ้าง เทวดาเขาชอบให้ทาน เทวดาเขารักเขารักรักใคร่ในบุญชอบให้ทานชอบฟังธรรม เทวดาที่ชอบฟังธรรมกับพระพุทธเจ้านะคะชอบฟังธรรมบางเทวดาบางบางบางตนบางองค์เนี่ยบรรลุธรรมขั้นสูงในขณะที่เป็นเทวดานะคะบรรลุธรรมง่ายมากเป็นเทวดาเพราะว่ามี
อืม
ฐานของกุศลกรรมเยอะ ฟังธรรมก็เข้าใจธรรมบรรลุธรรมง่ายเขาอยากให้ทานเขาอยากฟังธรรมแต่เราดูวิธีการที่เราที่เป็นมนุษย์แบบเราปฏิบัติต่อเทวดาสิเรากระดับกลับไปให้ของอะไรที่เขาไม่ได้อยากได้ของพวกนี้เขาทิ้งไปแล้วพระพุทธเจ้าพูดไว้ชัดเลยนะคะธรรมบทบอกว่า คนที่คนที่ละอัตภาพจากโลกนี้ไปแล้วไปเปิดไปไปอุบัติเป็นเป็นเทวดาหรืออะไรก็ได้ในในชั้นที่เป็นสุคติภูมิข้างบนเหมือนกับคนที่ทำลายภาชนะดิน แล้วไปได้ภาชนะทองคำฉะนั้นพวกคุณไม่ต้องพยายามเอาเอาขี้ดินอะไรไปให้เขาเขาไม่เอามันเป็นของที่เขาทำลายไปแล้วแล้วเขาไปได้ของที่มันเลิศกว่าประเสริฐกว่าฉะนั้นวัตถุสิ่งของทั้งหมดที่คุณให้เขาอ่ะมันเหมือนภาชนะดินมันเป็นเศษดิน ซึ่งเขาทิ้งไปแล้วเขาไปเอาภาชนะทองคำแล้ว
อืมค่ะคุณคุณแพรรี่ค่ะทีนี้พี่เกณฑ์ถามนิดนึงสิหลายคนเนาะเวลาไปไหว้ไปไหว้พระพุทธรูปที่ว่าท่านมีชื่อเสียงเนาะเอ่อแล้วแล้วก็หลายคนก็จะไปขอหรือบางคนอย่างเงี้ยค่ะอย่างเทศกาล <laughs> ช่วงทุกวันที่สิบหกหรือสามสิบอะไรอย่างเงี้ย ก็จะไปมูกันไปขออ่ะทีนี้เทวดาเนี่ยเขาช่วยให้เราโชคดีได้ไหมคะคุณแพรรี่
เทวดามีทั้งสองสองประเภทนะคะเทวดามีทั้งสัมมาทิฏฐิและเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิพวกเทวดาที่ เป็นมิจฉาทิฏฐินี่จะไม่สรรเสริญเรื่องการให้ทาน ไม่ไม่สรรเสริญเรื่องการให้ทานการรักษาศีลการภาวนามีเทวดาไม่ใช่ว่ามีดีหมดนะ ฉะนั้นฉะนั้นเนี่ยมันถึงมีเรื่องเล่าของของบุรุษขี้เลื้อนไง บุรุษขี้เลื้อนเทวดาบอกว่าเดี๋ยวให้สมบัติแต่ไม่ต้องไปฟังธรรมได้ไหม
ค่ะ
โอ้โหบุรุษขี้เลื้อนไม่ได้ฟังแบบนั้นก็คือแทนที่แบบเฮ้ยเอางั้นเอาสมบัติดีกว่าไม่ต้องไปฟังธรรมกับ ไล่ตะเพิดด่าเทวดาเลยนะเทวดาไม่ใช่สิ่งที่คือเวลาคนเรานึกถึงเทพนึกถึงอะไรเราก็จะนึกถึงว่าโอ้ยต้องไหว้ต้องบูชาไม่ใช่มันมีสองประเภทสองจำพวกเทวดาในทางศาสนาพุทธก็มีสองประเภทมีทั้งที่เป็นสัมมาทิฏฐิและเป็นมิจฉาทิฏฐิถ้าเทวดาที่เป็นสัมมาทิฏฐิจะต้องส่งเสริมเราในทางที่เป็นกุศล
อืม
จะต้องไม่สนับสนุนเราในทางที่เป็นอกุศลถ้าสนับสนุนในทางที่เป็นอกุศลหนูหนูรู้สึกว่าไม่น่าจะเรียกว่าเทวดาน่าจะเรียกว่าเป็นยักษ์เป็นมาร
อ
ไม่น่าจะเรียกถ้าเทวดาในแบบพุทธต้องเป็นสัมมาทิฏฐิต้องส่งเสริมเราในแนวทางที่เห็นเราให้ทานและอนุโมทนาเห็นเรารักษาศีลและอนุโมทนาเห็นเราภาวนาและอนุโมทนาเรียกว่าเรียกว่าเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิ
ืม สมมาทิฏฐิ
เหมือนอนาถบิณฑิกะไงคะมีเทวดาอยู่หน้าประตูบ้านน่ะ แล้วก็ตอนหลังอนาถบิณฑิกะทรัพย์เริ่มเริ่มเพราะว่าให้ทานนู่นนี่นั่นทรัพย์เริ่มเริ่มจางไปหายไปมีคนยืมบ้างอะไรบ้างเอาฝังไว้ริมแม่น้ำน้ำซัดไปบ้างทรัพย์หายเทวดาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิเห็นอนาถบิณฑิกะหมดทรัพย์ก็เลยบอกว่าไม่ต้องให้ทาน อย่าไปให้ทานทำทานแบบเนี้ย มีแต่เสื่อมทรัพย์อะไรทรัพย์ อนาถบิณฑิกะก็เลยไล่งั้นก็งั้นก็ไม่ต้องอยู่หน้าประตูบ้านถ้าอยู่หน้าประตูบ้านแล้วไม่ส่งเสริมกันเรื่องของการให้ทานเรื่องของการทำอกุศลงั้นท่านก็ไม่ต้องมาอยู่หน้าหน้าซุ้มประตูบ้านไปเลยไล่ตะเพิด
อืม
ไล่ตะเพิดนะคะ คือถ้าเป็นคนพุทธเนี่ยแม้แต่เทวดาเรายังไล่ได้นะคะไม่ใช่ว่าเอาแต่ไหว้เอาแต่กราบมันไม่ถูกหลัก
เพราะว่าเหมือนกับว่าก็เทวดาเขามาอยู่บ้านเราแต่ว่าในภพภูมิมนุษย์เราก็เป็นเจ้าของบ้านถูกไหมคะคุณแพรรี่
ถูกต้องค่ะ
เขาไม่ใช่เจ้าของบ้านเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขามีปัญหากับเราเราก็บอกเขาก็ได้ว่าเราจะเราสามารถอนุญาตให้เขาได้ไหมคะว่าอยู่หรือไม่อยู่ได้ไหมคะคุณ
เอ้ยถ้าถ้าสมมติว่าเราเอาเรื่องอนาถเรื่องเล่าของอนาถธิกะอนาถปิณฑิกะเป็นที่ตั้งนะคะเราสามารถอนุญาตให้เทวดาอยู่หรือไม่ไม่อนุญาตให้อยู่บ้านเราก็ได้
โอ้ค่ะคุณแพรรี่ค่ะ